สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน เอาลำโพงบลูทูธต่อเชื่อมกับโน้ตบุ๊กนะครับ หรือ พี ซี นะครับ ในการต่อเชื่อม เราต่อเชื่อมบลูทูธถ้าเป็น พี ซี เราต้องมี ยู เอส บี บลูทูธนะครับ คล้ายๆแฟลชไดรฟ์ตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็นี่ เราเข้ามาหน้าที่บลูทูธอย่างนี้นะครับ ก่อนเข้ามาหน้านี้เข้าที่ไหน เอาง่ายๆคือ นี่นะครับ เครื่องหมาย up down ตรงนี้นะ โชว์เข้าไปนี่สัญลักษณ์บลูทูธสีฟ้านี่นะครับ เราก็คลิกเข้าไปใช่ไหมบลูทูธ device ก็จะขึ้นมาขึ้นหน้านี้เลยนะครับ ขึ้นหน้านี้เลย ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้ก็คลิกตรงนี้ครับ สัญลักษณ์สีฟ้าบลูทูธ device นะครับ ถ้าไม่ขึ้นอีก Control Panel ครับ Control Panel Control Panel หน้าตาเป็นยังไง Control Panel หน้าตา หน้าตาเนี่ยนะครับ Control Panel อ่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ Control Panel หน้าตาเป็นแบบนี้ตอนนี้ไปที่ไหน นี่ครับ add a device คลิกไปหนึ่งครั้ง อ่า add device นี่เราคาหน้าบลูทูธอยู่ อันนี้ตัวลำโพงบลูทูธของผมตัวนี้นี่ครับชื่อสิงหา นะ เป็นไมค์ในตัวมันจะเขียนว่า connected mic หรือ O นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สมมุติ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะ ลองแล้ว เราจะเอาออกจุดสามจุดครับ จุดสามจุดเหมือนในมือถือนะครับจุดสามจุดนะครับ พี ซี โน้ตบุ๊กเหมือนกัน remove device ตรงนี้ เราเอาตัวนี้ออกนะครับ
The device already ready to connect.
เอาออกแล้วนะครับ คราวนี้ เราจะ add เข้ามา add ตรงนี้นะครับ มาที่นี่เลย Bluetooth device นะครับ นี่เห็นไหมสิงหาขึ้นละเราต้องรู้ชื่อบลูทูธนะครับ ถ้าใครไม่รู้ชื่อบลูทูธให้ไปดูข้างล่างอย่างนี้นะครับ ก็จะมีชื่อบลูทูธอยู่นะครับ มีรหัสมีชื่อบลูทูธอยู่นะครับ มีรุ่นโมเดลนะครับหรือดูที่กล่องดูที่คู่มือนะครับ ของบลูทูธแต่ละอาลำโพงบลูทูธของแต่ละตัวนะครับ จริงไมค์บลูทูธเมาส์บลูทูธ
The device pairs successful.
ต่อ ต่อเหมือนกันเลยเห็นไหมตัวนี้จะดังนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วให้กด D O N E done นะครับ นี่ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบต แล้วปิดได้เลยนะครับ ปิดตรงนี้ได้เลย ปิดได้เลย นะครับ แล้วเราไปเปิดทดลอง อ่ะ ผมกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ เปิด
อะไรหรือว่าสร้างสรรค์คอนเทนต์เนื้อหาแบบไหนได้บ้างนะคะแล้วก็
นะครับ
what competition has to give ก็คือคู่แข่งของเราเขาทำอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น สาม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะมาตระหนักได้ว่าคอนเทนต์ของเราจะเอาชนะคู่แข่ง
ใช่ไหมครับ ดัง
จะสามารถตอบสนองความต้องการของคนดูแล้วก็
แล้ว แล้วเราจะเพิ่มเสียงตรงไหนก็เพิ่มเสียงที่เดิมนะครับ
นำเสนอสิ่งที่เราสามารถ มอบให้ยังไงได้บ้างนะคะ
เพิ่มเสียงตรงนี้
เดี๋ยวก็จะเป็น trick นะคะก็คือการทำ TikTok เนี่ยก็คือจะต้องสั้นกระชับเข้าใจง่ายระยะเวลาที่ดีนะคะของ
นะครับ เนี่ยเพิ่มเสียงที่เดิมเราก็สามารถเพิ่ม
short video ใน TikTok เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ควรเกิน
เห็นไหม แนะนำให้ประมาณสัก
หนึ่ง นาทีครึ่งนะคะหรือว่าถ้านานกว่านี้เนี่ยคนอาจจะถ้าเกิดว่าคลิปไม่ได้มีความน่าสนใจจริงๆ
แปดสิบถึงเก้าสิบนะครับ เพื่อการยืดอายุลำโพงครับ
คนอาจจะเลื่อนหนีได้นะคะ แล้วก็คำนึงถึงความน่าสนใจของเนื้อหานะคะ
จริงๆเขาก็กันไว้อยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ลองมาเล่าให้ฟังดูว่าลำดับของการทำคลิป
คนที่สร้างก็กันไว้อยู่แล้วโอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมฝาก กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ